สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขออนุญาตป้ายยาอย่างอื่นแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่เสื้อผ้านะ วันนี้ขอป้ายยาเป็นแก้วครับ นี้เป็นแก้วน้ำของ Hydro Flask ครับ เรียกว่า Tumbler แล้วกันนะ อันนี้ผมใช้มาสักพักแล้วครับ เดี๋ยวมาพูดถึงกันครับว่ามันน่าสนใจแบบไหนบ้าง ก็สำหรับแก้วน้ำผมคิดว่าหลาย ๆ คนคงงงอยู่นะว่าเฮ้ยจะต้องมาแนะนำขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีpain point เล็ก ๆ น้อย ๆ ซึ่งผมอยากจะพูดถึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวแก้วน้ำกันก่อนนะ ตัวนี้เป็น tumbler ครับขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะ ซึ่งสามารถจุได้ประมาณแบบน้ำขวดหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแก้วที่คุณสามารถใช้ได้หลากหลายมากๆนะครับ เลยดูคุ้มค่านะ คือขนาดมันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวแก้วเนี่ยมันไม่ได้มาพร้อมตัวหลอดตัวนี้นะฮะ คืออันนี้มันแยกกันแยกกันขายนะครับ คือตอนแรกเนี่ยตัวแก้วเนี่ยจะมาพร้อมกับฝาแบบลักษณะมันจะเหมือนมีรูเล็กๆ ที่เอาไว้ใช้ซิปน้ำเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับที่เราใส่ไว้ในแก้วใบนี้นะ ถ้านึกภาพไม่ออกให้ลองนึกถึง Starbucks ครับที่เขาจะมีเหมือนฝาพลาสติกนะครับที่ครอบ on top ของแบบกาแฟร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราสามารถซิปน้ำร้อนๆได้หรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะครับรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนฝาที่แบบเปิดปิดได้ละซึ่งตัวนั้นก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะครับแก้ปัญหาเรื่องว่าแบบเออถ้าเกิดคุณมีน้ำอยู่ในแก้วแล้วมันเขย่าแรงๆมันอาจจะกระฉอกออกมาก็ได้จากรูนะครับตัวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นแบบฝาเปิดปิด ซึ่งแก้ปัญหานั้นด้วยนะครับทีนี้ปัญหาของผมเนี่ยที่เจอก็คือแบบเออมันก็ยังดูดน้ำไม่ค่อยได้ดีนะก็เลยต้องไปซื้อเจ้านี้มาครับอันนี้เป็นหลอดดูดนะอันนี้เป็นแยกกันมานะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้แบบแทนตัวตัวนี้ไปได้เลยนะครอบด้านบนนะครับอันนี้คือความสนุกของ Hydro Flask นะครับเพราะว่าคุณมีฝาที่หลากหลายให้คุณเล่นด้วยนะอย่างตัวนี้เป็นหลอดแข็งด้านล่างครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนะสามารถขยับได้ ซึ่งเพจจิ้มลงไปแบบนี้ แล้วคุณก็สามารถโยกหลอดตามจุดต่างๆ ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันนะสำหรับการมีหลอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดถึง pain point ที่ผมเจอจากการใช้แล้วผมรู้สึกว่าอันนี้มันดีมากๆนะแล้วมันตอบโจทย์แน่นอนครับยิ่งใครเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าอยู่บ้านบ่อยๆผมว่าอันนี้ดีมากๆเลย เริ่มต้นก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อเจ้า tumbler ตัวนี้นะครับ คือจริงๆ ผมมีกระติกอยู่แล้วนะกระติกของ Hydro Flask แต่ว่าเนื่องจากว่ามีช่วงหนึ่งที่เราอยู่บ้านกันมากๆนะครับ เราก็รู้สึกว่าการพกกระติกเดินไปเดินมาในบ้านมันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนอะการมีแก้วแบบนี้น่าจะดูเหมาะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอลอง tumbler ตัวนี้มาเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าการกินอะไรใด ๆ ที่เป็นเครื่องดื่มเย็นๆนานๆเนี่ยมันดูเจ๋งมากๆเลยนะ ยิ่งอยู่ในบ้านแล้วคุณสามารถดื่มน้ำที่แบบเย็นนานๆได้ น้ำแข็งยังไม่ละลายหมดเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับทิ้งไว้นานๆแบบ สี่ห้า ชั่วโมงก็ยังน้ำแข็งยังไม่ละลายอะไรเงี้ยถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ ถามว่า pain point ที่ผมเจอคืออะไรคืออ่ะถ้าเกิดเรานั่งอยู่บ้านใช่ไหมแล้วเรามีแก้วน้ำที่เทน้ำเย็นลงไปนะครับหรือใส่น้ำแข็งลงไปแล้วใส่น้ำลงไปเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือไอตัวแก้วปกติทั่วๆไปเนี่ยเราจะเจอว่าแบบมันมีไอน้ำเกาะอยู่รอบๆแก้วนะเนื่องจากว่าน้ำมันเย็นแล้วอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนนะทีนี้ไอ้น้ำที่มันเกาะอยู่ข้างๆแก้วเนี่ยมันก็จะไหลรวมตัวกันครับตรง ก้นแก้ว แล้วมันก็จะเจิ่งนองเต็มโต๊ะเนอะถ้าเกิดคุณอยู่ห้องครัวมันอาจจะเฉยๆละอาจจะแบบเออหาผ้าที่อยู่ในห้องครัวมาเช็ดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดคุณยกแก้วนั้นครับมาทำงานที่โต๊ะหรือเป็นโต๊ะไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับไอการมีน้ำที่เจิ่งนองเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เนอะมันอาจจะเลอะหรือกระทบกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งโต๊ะไม้ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นรอยด่างก็ได้นะถ้าเกิดน้ำมันไปก่อตัวหรือรวมตัวอยู่ตรงนั้นนานๆนะครับก็จะกลายเป็นดวงกลมๆนะครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะเข้าใจเหตุผลนี้แหละแต่พอเป็นตัวนี้ครับมันไม่มีน้ำจับตัวเป็นไอน้ำอะไรอย่างงี้เนาะจากความเย็นและความร้อนที่อยู่ด้านนอกที่มาเจอกันครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Double Wall System นะก็ทำให้ด้านนอกตรงนี้ครับแห้งแบบนี้ก็เลยกลายเป็น option ที่แบบโหเจ๋งว่ะสองครับก็คือถ้าเกิดคุณอยู่บ้านแล้วคุณใช้แก้วน้ำปกติต่อให้คุณใส่น้ำแข็งแบบไหนก็ตามครับมันจะละลายเร็วมากๆแต่ตัวเนี้ยพอใส่น้ำแข็งเข้าไปครับแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยต่อให้ทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะมันก็ยังมีความเย็นค้างอยู่ในตัวแก้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุณหยิบมาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็เนี่ยตอบ pain point ผมได้สองข้อจริงๆนะครับหลายๆคนอาจจะลืมนึกไปถ้าเกิดคุณอยู่ออฟฟิศแล้วคุณแบบเทน้ำเย็นเข้าไปในแก้วอะไรเงี้ยเราไปวางที่โต๊ะทำงานอะไรเงี้ยเนาะนอกจากที่น้ำจะหายเย็นอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยมันยังมีอาการที่แบบว่าน้ำเจิ่งนองอยู่บนโต๊ะด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับใครก็ตามที่มีออฟฟิศสามารถวางแก้วของตัวเองไว้ได้นะครับคุณก็แค่เอาแก้วนี้ครับไปเติมน้ำเย็นแล้วก็ตั้งไว้อยู่แถวๆโต๊ะของคุณเนี่ยแหละแต่ว่าน้ำของคุณจะเย็นตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยตอนแรกที่ได้ฝาซิปมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแบบมันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่มาเลยต้องซื้อตัวนี้นะครับที่เป็นหลอดดูดนะครับทีนี้หลังจากใช้หลอดดูดไปสักพักผมก็เริ่มรู้สึกว่าอืมขี้เกียจอ่ะ <laughs> อันนี้ความผิดผมเองนะคือไม่ได้ผิดที่ product เลยแต่ผมรู้สึกว่าแบบสักพักนึงผมเริ่มรู้สึกว่าการดื่มผ่านหลอดบางครั้งมันแบบไม่ทันใจเราหรือบางครั้งมันก็รู้สึกขี้เกียจที่จะต้องแบบมานั่งถอดประกอบอะไรอย่างเงี้ยครับหลังๆผมเลยเริ่มใช้เป็นแบบเป็น open แบบนี้เลยครับก็คือเทน้ำเย็นๆลงไปในนี้เลยแล้วก็ถามว่ามันยังเก็บความเย็นได้ดีเหมือนเดิมไหมผมคิดว่ามันต่ำลงจากการที่คุณมีฝาปิดนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะยิ่งทำให้แบบเกิดสุญญากาศภายในมากขึ้นแล้วมันจะกักเก็บความเย็นได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณเอามันออกครับแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะลดความสามารถในการกักเก็บความเย็นไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือมันยังกักเก็บความเย็นได้ดีประมาณหนึ่งเลยครับน่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคือน้ำแข็งมันยังละลายช้าอยู่เนื่องจากว่าข้างๆครับมันยังเก็บความเย็นนะแต่ว่าตรงเนี้ยด้านบนตรงนี้แหละครับที่มันระเหยออกไปได้เร็วผมรู้สึกว่าอันนี้ยังยังใช้งานได้ดีแล้วก็ขนาดกำลังพอเหมาะแล้วผมสามารถซิปได้ตลอดทั้งวันนะครับโดยที่ใส่น้ำแข็งรอบเดียวแล้วผมยังสามารถเติมน้ำได้ประมาณแบบ สองถึงสาม รอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ถือเป็น option ที่ดีผมรู้สึกผมชอบนะครับซึ่งโอเค Hydro Flask ก็จะมีตัวที่เป็นแก้วจริงๆซึ่งเป็นหูจับนะแต่ว่าตัวนั้นมันค่อนข้างเล็กไปหน่อยสำหรับผมคือใส่น้ำได้นิดเดียวนะครับพอเป็น tumbler แบบนี้มันดูใส่น้ำได้เยอะทีนี้พอเป็น tumbler แบบนี้ครับแล้วเป็นผิวสัมผัสแบบ matte แบบนี้ด้วยนะมันจับแล้วถนัดมือดีครับมันไม่ค่อยลื่นหลุดมันไม่เหมือนแบบแก้วหรือพวกแบบวัสดุอื่นที่มันค่อนข้างแบบอ่าลื่นหลุดมือได้ง่ายอันนี้ค่อนข้างแบบติดมือดีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ต้องมีหูก็ได้ไม่เป็นไร ใช้แบบนี้นี่แหละ หลายๆคนอาจจะอยากได้แก้วที่เก็บความเย็นไว้สักใบหนึ่งหรือเก็บความร้อนไว้สักใบหนึ่งนะ ผมคิดว่าใบนี้เป็น option ที่ดีมากๆ มีหลากสีให้เลือกด้วยครับ อันนี้คือความสนุกของ Hydro Flask นะครับ เพราะว่านอกจากสีเทายังมีสีแบบเยอะมากๆ ผมไม่รู้จะบอกยังไง มีชมพูด้วยนะ เขียวก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เลือกสีเทามาเพราะว่าผมแค่คิดไม่ออกครับว่าผมอยากได้สีไหนก็เลือกสีแบบ basic basic มานะ สีเทาสวยดี ถามว่ามันมีข้อเสียอะไรไหมสำหรับแก้วใบนี้นะครับ ผมว่าข้อเสียมีนึกได้อยู่แค่อย่างเดียว อย่างเดียวเลยที่ผมนึกออกคือเวลาเราใส่น้ำร้อนครับ เราจะกินได้ยาก ซึ่งผมว่ามันเกิดขึ้นกับทุกอันที่มันเป็นกระติกหรือแม้กระทั่งแก้วอื่นๆนะครับที่เป็นแนวแบบ Double Wall System แบบนี้นะครับ ก็คือคุณใส่น้ำร้อนลงไปแล้วเนี่ยมันจะร้อนนานขอบด้านบนที่เป็น stainless steel ตรงนี้ครับก็จะเก็บความร้อนด้วยเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ครับซื้ออันเนี้ยเชื่อว่ากักเก็บความเย็นเป็นหลัก อาจจะไม่ได้เก็บความร้อนขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณชอบกินกาแฟร้อนๆ ซึ่งกาแฟคงไม่ใส่เยอะขนาดนี้ แนะนำเป็นแก้วก็ได้ครับ อันนั้นมีหูนะ สามารถใส่ของร้อนแล้วกักเก็บความร้อนได้ประมาณหนึ่งเลยครับ ผมคิดว่าผมเคยลองอันนี้แล้วกับ tumbler นะครับ ก็คือใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็รอดู เพราะผมเคยกินชาชาร้อนจากแก้วอันนี้นะ เก็บความร้อนได้ดีมากๆ ดีกว่าน้ำเย็นอีก ปัญหาเดียวคือตรงนี้ก็จะร้อนด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใส่ตัวนี้ตัวฝาแล้วก็ใส่หลอดไปนะครับ อันนี้น่าจะช่วยได้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดคุณจะกินหรือดื่มจากแบบขอบตรงๆแบบนี้นะ ยกซดอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงน้ำร้อนนะครับ น้ำเย็นไม่น่ามีปัญหา ยังไงซะขอบต่อให้เย็นคุณก็โอเคอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้คือรีวิวที่ผมอยากแนะนำครับ tumbler ตัวนี้คือตอบโจทย์ชีวิตใช้ได้นะสำหรับความจุประมาณนี้ครับ ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณน่าจะน่าจะนะผมจำราคา exactly ไม่ได้น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็หาซื้อได้หลากหลายที่มากๆนะครับ มีช็อปหรือมี pop-up ถ้าไปช็อปไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อจาก Lazada Shopee ก็ได้ครับ หรือว่าเข้า Hydro Flask Thailand ก็ได้นะจำเป็นไหมต้องซื้อหลอดแล้วแต่คุณเลยครับ บางคนซื้อหลอดแบบ stainless steel เนอะแล้วก็ใช้ฝาเดิมครับ แล้วก็เสียบหลอดไว้ตรงช่องที่เปิดปิดอะไรเงี้ยครับ อันนั้นโอเคเหมือนกันนะ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือต้องล้างบ่อยๆนะ พอดีผมขี้เกียจไง เริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจล้างแหละ ก็ใช้แบบเปิดฝาแบบนี้เลย ตรงๆ ถามว่าได้ไหม ไม่ควร เพราะว่าเก็บความเย็นได้ไม่นานขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทดแทนกันได้แหละ ผมเชื่อว่ามันง่ายกว่า สิ่งเดียวคืออย่าใส่น้ำร้อนแล้วกัน เพราะว่ากินแบบนี้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังมองหา tumbler หรือว่ามองหาแก้วที่เก็บความเย็นใบใหม่ ที่แก้ปัญหาเรื่องขอบแก้วข้างๆครับมันจะมีน้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดเลยเนาะหรือว่าเวลาหยิบจับของร้อนหรือของเย็นใดๆก็ตาม แล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันเหนอะมืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้แก้ได้ครับรวมถึงเก็บความเย็นได้นาน สามารถทำงานอยู่หน้าคอม แล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆได้ยาวๆครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย หรือแม้กระทั่งการไปที่ร้านแบบ Starbucks อะไรเงี้ยครับคุณก็จะได้ส่วนลดด้วยนะ ถ้าเกิดคุณหิ้วแก้วของตัวเองไปนะครับ ตอนนี้เขารับแล้วสำหรับแก้วของตัวเองนะครับ ใครหิ้วแก้วไปก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับ Hydro Flask เนี่ยถือเป็นแบรนด์ที่ผมใช้มาเยอะมากๆนะ แต่ว่าคราวนี้มาพูดถึงแก้วกันบ้าง เพราะว่าใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันดี และอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากไปเลือกซื้อกันด้วยนะครับ Hydro Flask ครับ สวัสดีครับ